สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะพบกันยามเช้า วันนี้พี่นาก็มาจัดการย้ายกระชายนะที่ขึ้นอยู่ทั่วไปเนาะ อ่าตามบ้านพี่นาเนี่ยพี่นาจะย้ายไปอยู่ที่เดียวกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเดินไปเรื่อยซะแล้วนะเนี่ยของพี่นาก็จะเป็นกระชายแบบว่าโบราณโบราณเลยนะกระชายแบบว่าไม่ใช่หัวใหญ่อะไรแบบนั้นนะเป็นกระชายพวงค่ะแค่ขุดขึ้นมาเนี่ยกลิ่นก็หอมไปหมดแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่นาจะเอาไปไว้รวมกันที่ปวกสมุนไพรเนาะพี่นาจะมีปวกสมุนไพรอยู่ให้ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นเนาะเพราะว่ารู้สึกจะเดินไปเรื่อยแล้วค่ะนี่ อุ้ยหอมมากเลยหอมหอมเนี่ย คนสวนของพี่นาเนาะ แม่ครัวพี่นากำลังขุดอยู่นะ <laughs> น้องพี่นาเองเนาะ นี่โอ้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยแค่ขุดขึ้นมาเนี่ยหอมหอมนะเขาเรียกกระชายพวงเนาะ หอมมากเลยอ่ะ แกงปลาดุกก็โหอร่อยนะแต่ว่าหัวก็จะแบบว่าไม่ยาวเหมือนในท้องตลาดแบบนั้นนะของพี่นามันจะเป็นแบบ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยแต่โหจะบอกว่าฉุนน่าดูนะ อืมตอนนี้กระชายก็แพงแพงเนาะกระชายแพงมากเลยนะอ่าไปต้มเป็นน้ำกระชายดื่มเนาะอ่าป้องกันเชื้อโรคที่อ่าแพร่ระบาดอยู่ในเวลานี้เนาะพี่นาก็จัดการนะเอาไปกินสดๆบ้างแล้วก็เอาไปต้มน้ำก็เป็นน้ำกระชายดื่มบ้างนะ แล้วบางทีพี่นาชอบกินสดๆนี่มากกว่า กินกินเป็นกับเครื่องเคียงนะเป็นกับแก้มกับพวกเอ่อแกงพวกอะไรพวกนี้พี่นาจะแบบว่าทานได้เนาะกินได้เนาะ อืมนี่ เห็นไหมหัวไม่ใหญ่หรอกค่ะ แต่หอมมากอ่ะ นานแล้วค่ะกระชายพวกเนี้ยคือไม่ได้มาจากที่ไหนเนาะแม่ตั้งแต่แม่พี่นาปลูกไว้โมเป็นลวกกี่ปีแล้วอ่ะเขาก็เดินกออยู่ในไร่ในสวนเนาะเดี๋ยวพี่นาจะไปปลูกข้างในเนาะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า จ้ะจริงๆแล้วนะสมุนไพรในบ้านสวนฟาร์มนะขึ้นอยู่ทั่วไปเนาะเพราะว่าเขาอ่ะเม็ดแตกกระจายไปบ้างเดินกอไปบ้างเนาะแต่ที่ที่อยู่รวมกันเป็นจำนวนเยอะก็คือตรงปวกตรงนี้เนี่ยเนี่ยปวกที่พี่นาเรียกว่าปวกสมุนไพรนะตรงนี้จะเยอะกว่าที่อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า มันมันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นดงเลยอ่ะฟ้าทลายโจรอ่ะเขาขึ้นกันแบบว่าหนาแน่นมากเลยนะ พวกอ่าไผ่พวกข่าพวกเนี้ยนะคะแล้วก็กระชายเนาะเนี่ย เห็นน้องพี่นาปลูกเนาะ น้องพี่นาเป็นคนปลูก ไอ้พวกสมุนไพรส่วนมากอะเขาจะเป็นคนปลูกเพราะเขาจะรู้จักหัวหน่อไผ่หน่ออะไรพวกเนี้ยนะ เออมันเป็นอ่ามาตั้งแต่รุ่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วนะ ปู่ของพี่นาเขาก็ทำเกี่ยวกับ สมุนไพรโบราณนะคะอ่าคนคลอดลูกคนเป็นลมคนอะไรก็ต้องมาอ่าขอยาจากปู่นะ เออแล้วก็ปลูกกันมานานมากแล้วกระชายอย่างที่พี่นาบอกมันเป็นกระชายแบบว่า พวงอ่ะเป็นกระชายแบบหัวป้อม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 นะไม่ใช่ยาวๆเหมือนในท้องตลาดนะแต่ว่าบอกเลยนะฉุน ฉุนกินแรงเนาะพี่นาก็ชอบก็ชอบกินกระชายแบบนี้ชอบมาทำอ่ะพี่นาชอบมาทำแกงส้มแล้วก็บางทีนึกอยากจะกินน่ะน้ำยา น้ำยาป่าพี่นาก็จัดการ ชอบอ่ะขุดเนี่ยขึ้นอยู่ทั่วไปค่ะเยอะแยะไป อ่ะเดินไปเรื่อยนะ ขานี่ทั่วเลยค่ะขานี่ขากับกระชายนี่จะเยอะมากเลย จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ บรรยากาศยามเช้าเมื่อคืนนี้เนาะ ฝนตกหนักมากๆอ่ะบอกเลยว่าหนักจริงๆนะโอ้โห ทำไมระบายน้ำออกไปหลังสวนมั่งนะโอ้โห ท่วมเลยนะ เพราะว่าบ้านพี่นาค่อนข้างที่จะเอ่อสองฝั่งข้างเขาจะสูงกว่าเนาะ ด้านหน้าก็จะท่วมเนาะแต่ในสวนไม่ท่วมนะคะในสวนตั้งแต่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์มาเนี่ยไม่ท่วมค่ะเพราะอยู่สูงแต่จะท่วมเฉพาะหน้าบ้านหน้าบ้านก็จะต่ำกว่าถนนไงคะเพราะว่าเป็นบ้านที่ปลูกนานแล้วเนาะ อ่ะคุยไปหลายเรื่องเลยคุยไปเยอะเลย <laughs> มาปลูกกระชายนะเนี่ยจ้ะ ก็มาทักทายพี่ๆน้องเนาะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนอะเนาะ หนักขึ้นทุกวันเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะสวัสดีค่ะ